ลูกบอกโอ้ บุญโชคนะคะ นี่คือบุญโชคพี่บุญโชคเนาะค่ะ น้ำเพชรอยู่ไหน น้ำเพชรน้อยนะโอ้ยบุญนะโดนอ้ายหนีบละ น้ำเพชรออกมาสิออกมาแล้วสวัสดีป้าป้า FC ที่สุดหล่อของแม่ น้ำเพชรนี่แหละค่ะนี่ค่ะน้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรตัวงามรูปหล่อเลยค่ะ นะคะเนี่ยน้ำเพชรเอิ้นซื้อก็มาเลย ยุงลายบลูก โอ้ยุงนะคะ นี่ค่ะ ไล่ยุงให้เพิ่น นี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะค่ะ ถึงจะไม่มีอะไรมากมายเนาะค่ะ แต่ก็มีความสุขเนาะค่ะนี่ค่ะ เฮาก็มีความสุขเนาะค่ะ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติสวยงามนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะคะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำนะคะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะค่อยพบกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเอาบรรยากาศสวยงามมาฝากนะคะท้องฟ้า แจ่มใสเนาะค่ะ